พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช 2566 นะครับ ตั้งแต่เปลี่ยนชื่อนะครับจากสำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย หรือว่ากศนนะครับ เปลี่ยนมาเป็นสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ที่เราเรียกกันว่าสกรเนี่ยนะครับ ตั้งขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ใด และมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ PK นะครับ กับรายการรอบรู้การศึกษากับกศน หรือว่าที่เปลี่ยนการศึกษาเป็นสกรเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับ EP นี้อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ว่าผมจะมาพูดถึงในเรื่องของวัตถุประสงค์นะครับ ที่จัดตั้งพรบการศึกษาสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ หรือว่าพรบส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช 2566 ขึ้นมาเนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์ใดโอเคครับสำหรับวัตถุประสงค์นะครับในเรื่องของการทำพรบนะครับส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช 2566 นี้ขึ้นมานะครับ ก็จะคล้ายๆกันกับพรบการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ พุทธศักราช 2551 นะครับ แต่ก็ว่ามีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมานิดนึงนะครับ ครับสำหรับในเรื่องของวัตถุประสงค์นะครับ ให้เราไปดูที่มาตรา 5 นะครับของพรบการศึกษาทั้ง 2 ฉบับนะครับ มาตรา 5 นะครับ พรบส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ ตามพระราชบัญญัตินะครับ การส่งเสริมการเรียนรู้หรือว่าพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช 2566 เนี่ยนะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนานะครับ ให้มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกายนะครับ จิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญานะครับ ถ้าเรามองในภาพรวมจริงๆนะครับ ก็จะไม่ต่างกันกับการศึกษาในระบบ หรือว่าการศึกษานอกระบบที่เราเรียกว่ากศนแต่ก่อนที่ผ่านมานะครับ แต่มันก็จะมีในเรื่องของการเป็นคนดีมีวินัยนะครับ รู้จักสิทธิควบคู่กับหน้าที่และความรับผิดชอบอันนี้คือเพิ่มเข้ามานะครับ เป็นคนดีมีวินัยนะครับ ในการศึกษาตัวเก่าก็มีนะครับ แต่ว่ารู้จักสิทธิควบคู่กับหน้าที่และความรับผิดชอบอันนี้ตามความหมายนะครับก็คือ รู้จักสิทธิของตัวเองมีอะไรบ้างนะครับ สิทธิที่เราจะต้องทำมีอะไรบ้าง สิทธิที่เราจะต้องได้มีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือต้องให้ตัวเองรู้จักสิทธินะครับ ควบคู่กับหน้าที่และความรับผิดชอบสิทธิแล้วหน้าที่แล้ว แล้วตัวเองก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ แล้วก็สิทธิที่ตัวเองที่ได้รับด้วยนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของ ตระหนักในความสำคัญของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ อันนี้ก็คือพูดง่ายว่าเป็นหลักสูตรที่อยากจะให้นักศึกษาหรือว่าคนที่เข้ามาเรียนกศนหรือว่าสกรเนี่ยนะครับ ได้รับความรู้นะครับเกี่ยวข้องกับสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และระบบการปกครองนะครับ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นเอง นะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังรู้จักประโยชน์ส่วนรวมนะครับ และประเทศชาติอีกด้วยนะครับพูดง่าย ๆว่าสอนหลักสูตรที่มันเกี่ยวข้องกับให้เราเนี่ยรู้จักว่ารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วนะครับ ก็ยังมีการ เขาเรียกว่าเสียสละนะครับ ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนนะครับ หรือว่าประโยชน์ของส่วนรวมหรือประเทศชาตินั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นนะครับก็ยังจะมีในเรื่องของการนำเอา ทฤษฎีนะครับของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับก็คือเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มาใช้ในเรื่องของการรู้จักความพอเพียง มีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันนะครับ ในตัวที่ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ทุกท่านได้รู้ในเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับ ที่ท่านได้ตรัสไว้แล้วก็ทำเป็นทฤษฎีตัวนี้ไว้นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังจะมีในเรื่องของใฝ่รู้ใฝ่เรียน รอบคอบ ระมัดระวัง มีคุณธรรม และมีความซื่อสัตย์นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ถ้านักศึกษาไม่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะครับ ต่อให้เรียนที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้เหมือนเดิม แล้วก็ต่อมานะครับก็จะมีในเรื่องของมีความรอบคอบนะรอบคอบมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนแล้วต้องรู้จักความรอบคอบระมัดระวังนะครับ แล้วก็มีคุณธรรม ไม่ว่าจะปฏิบัติอะไรก็ตามขอให้ตัวเองมีคุณธรรม และมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น นะครับ อันนี้ก็คือ ผมเอามาแบบย่อแล้วก็พูดให้ฟังแบบคร่าวๆเนาะ และก็ที่นี้นะครับก็จะเสริมในเรื่องของจิตสำนึกนะครับ ในความรับผิดชอบต่อตนเอง ครอบครัวชุมชนและสังคมและประเทศชาติ พูดถึงว่า จิตใต้สำนึกนะครับของแต่ละคนเนี่ยก็บอกได้เลยว่าจิตใต้สำนึกมันไม่เหมือนกัน นะครับ เมื่อความไม่เหมือนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้พฤติกรรมของแต่ละคนก็ออกมาไม่เหมือนกัน นะครับ ซึ่งหลักสูตรนี้เขาก็จะเอาในเรื่องของจิตใต้สำนึกความรับผิดชอบต่อตนเอง ครอบครัวชุมชนและสังคมและประเทศชาติเนี่ยนะครับ มา เสริมสร้างให้คนรู้จักการรักตัวเองนะครับ รับผิดชอบชุมชนสังคมและประเทศชาติอะไรเนี่ยนะครับ ให้มีจิตสำนึกในเรื่องของพวกนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ และมีความเป็นพลเมืองที่อยู่รวมกันกับผู้อื่นในสังคมไทยและสังคมโลกอย่างผาสุกอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับ การอยู่ร่วมกัน การอยู่ร่วมกันเป็นสังคม หรือว่าการเข้าสังคมนะครับ อยู่ร่วมกันกับผู้อื่นนะครับ แล้วทำให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็ประเทศชาติมีความสุข คนอื่นมีความสุขอะไรประมาณนี้นะครับ และก็มีในเรื่องของทักษะการเรียนรู้ ทักษะการอาชีพนะครับ ทักษะชีวิตที่สอดคล้องและเท่าทันพัฒนาของโลก อันนี้ถ้าเราตีจริงๆนะครับ ก็คือพูดง่ายว่า นำทักษะการเรียนรู้ ทักษะอาชีพ และทักษะการดำเนินชีวิตนะครับ ให้เท่าทันโลกณปัจจุบันนะครับ ยิ่งปัจจุบันนี้นะครับ โลกเทคโนโลยีเข้ามาเยอะนะครับ ก็จะมีในส่วนของอะไรที่มันพัฒนาขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับ แม้แต่กระทั่งมิจฉาชีพนะครับ มันก็พัฒนาตัวเองมันเหมือนกัน แล้วก็ มีอะไรมากมายอีกเยอะแยะมากมายที่เรายังไม่รู้นะครับ อันนี้ก็คือเอาความรู้ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิตนะครับ แล้วเอามาให้มันสอดคล้องกับการพัฒนาของประเทศหรือว่า โลกปัจจุบันนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีในเรื่องของการสร้างโอกาสเพื่อจะพัฒนาตนเอง ให้สูงขึ้นนะครับ ก็พูดง่ายว่าเมื่อเรามีทักษะไอ้พวกนี้แล้วนะครับ แน่นอนครับเรามีความรู้แล้วนะครับ ทักษะ ในเรื่องของการพัฒนาตนเอง ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต หรือทักษะอะไรต่างๆ ในภาพรวมเนี่ยนะครับ มันมักจะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้ตนเองสูงขึ้น และปรับเปลี่ยนทักษะตามความถนัดและความจำเป็นนะครับ แต่ทีนี้นะครับจุดหลักๆของตัวพรบนี้นะครับ ให้เรามาดูที่ ตัวสุดท้ายที่เป็นหมายเหตุของพรบนะครับเขาบอกว่าพรบส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ หรือว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยนะครับ รัฐบาล ส่วนปกครองท้องถิ่นและก็เอกชนเนี่ยนะครับต้องมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา นะครับ โดยสร้างโอกาสให้ผู้ซึ่งอยู่ในวัยเรียนที่ไม่ได้รับการศึกษาเนี่ยนะครับได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมนะครับ หรือผู้ที่ซึ่งพ้นวัยที่จะศึกษาโรงเรียน อยู่ในพื้นที่ห่างไกลหรือทุรกันดารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนพิการเด็กเร่ร่อนนะครับ เด็กด้อยโอกาส อยู่ในสามจังหวัดชายแดนอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าชาวเขาอะไรเงี้ยนะครับ ให้มีโอกาสได้รู้ถึงและเข้าถึงการเรียนรู้อย่างทั่วถึงและพัฒนาศักยภาพตามความเชี่ยวชาญและความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวที่ผมได้เอามาพูดให้ฟังในเรื่องของพรบส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ มีวัตถุประสงค์อะไร แล้วก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาจากตัวพรบเก่าบ้างนะครับ ก็ สำหรับ EP นี้นะครับผมมิสเตอร์ PK นะครับกับรายการรอบรู้การศึกษากศนนะครับ ก็ขอพาทุกท่านมารู้จักพรบส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช 2566 ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้ความรู้และก็สาระดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามช่องของผมไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ทุกๆวันพฤหัสเวลา 18:30 น.นะครับ ผมก็จะมีความรู้ดีๆแบบนี้มาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิจนันทมจาก Pk House Studio นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ
Okay. Yeah.